ตัววะ
โอ้ไก่
ใหญ่ นะ
อิ่มหมดเลยนี่อิ่มหมดบ้านเลยกิน <laughs> เพราะว่าไปไหว้ไอ้ไข่
เป็นอย่างเขาต้องมีไก่หัว ไปไหว้พระนเรศ
เอาบ่
พระนเรศเพิ่นมักชนไก่
อ๋อ
พระนเรศเพิ่นมักชนไก่
พระ นเรศ
ก็เลยซื้อไปถวายด้วยความเชื่อว่า
อืม
จะได้อีอย่างที่พระนเรศมักน่ะ ไปบูชาตัวใหญ่แห้งได้บุญหลาย
ก็ เออ เออ เพื่อนก็เลยสร้างตัวใหญ่
ไปต่อไปเฮาจะไปจุดยุทธศาสตร์สมัยตะกี้แต่ก่อนพม่ายกทัพมาไทยยกทัพมาตีไทยก็จะยอมมาสู้กันอยู่นี่แหละ
<laughs> เอาสิ อ่า
ถ้าจะไปอยู่ที่วัดภูเขาทอง
วัดภูเขาทอง
ตรงนั้นมีการทำยุทธหัตถีการทำสงครามหลายๆหลายๆหลายๆอย่างน่ะ อยู่ที่นั่นแหละ เป็นทุงอย่างสักอย่างนี่แหละที่มี ภูเขาทองอยู่หัน กะ พระแสงคาบดาบก็อยู่หันแหละ
เอ๊
ยุทธหัตถีก็อยู่หัน เดี๋ยวไหนไปเบิ่งกันนะครับว่าจุดตรงนั้นมีคนเสียชีวิตเป็นแสนคนพุ่นละ <laughs> ผมว่าเป็นแสนคนก็คือบรรพบุรุษนะบรรพบุรุษและกับผู้ที่จะมาลุกลานกะตะฆ่าการเสียชีวิตกันหลายเติบอยู่บ้านทรงไทยทางคุณก็กำลังสร้าง
โอ้ บ้านทรงไทย บ้านเมืองอยุธยาปะ ไปเบิ่งกันทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮากะมาฮอดแล้ว ใกล้จะฮอดแล้ว วัดภูเขาทองเนาะ
ผ่านแล้วนี่ วัดภูเขาทอง
แต่ว่าท่าด้านหน้าของเฮากำลังขี่ม้านี่แม่นเป็นไผโน่นี่
นี่คือ
ไม่ไผ
พระนเรศวร
อ๋อพระนเรศวร
มหาราช
มหาราช พระนเรศวรมหาราช รู้สึกว่ามีไก่เนาะไก่หลายหลายเขามาถวายให้เพิ่นเนาะ
พระนเรศวร
เนี่ย เพิ่นเป็นคนมักไก่เนาะ
พระนเรศเขาเรียกว่าพระนเรศ
อืมพระนเร
จุดตรงนี้ที่เฮาอยู่นี้ตะกี้ก็ก้อนกะเป็นจุด
ศวร
ทำสงครามรบพม่าจะบุกเข้ามาไทยกับมาท้ารบกันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม อ๋อบอก
คนตายกันเป็นแสน
โอ้
<laughs> แล้วก็ประกาศยุทธหัตถีอยู่นี่แหละเห็นบ่
อ๋อ
พระนเรศวรประกาศอิสรภาพ คือว่าชนะมีไส้เหนือพม่าน่ะ แล้วก็ประกาศอิสรภาพก็อยู่พูแล้ว
อืม
เมืองแกรง แล้วเราก็เลยเข้าไปนี่ เห็นเพื่อนก็เลยเขาก็เลย เอ็ดเป็นอนุสาวรีย์พระนเรศวรองค์ป๊อกใหญ่
น้ำองค์ใหญ่เนาะ
องค์ใหญ่เขาจะได้เห็นถุงแถวๆนี้แหละ
อืม
ก็คือ ด้านหน้านี่คือวัดภูเขาทอง
วัดภูเขาทอง
ใช่วัดภูเขาทองนี้ตะกี้ตะก้อนผู้ที่ รบชนะสงครามกับยักษ์สร้างเจดีย์ขึ้นมาในช่วงนั้นก็คือผู้ชนะสิบทิศนะพระเจ้าบุเรงนองเพิ่นรบชนะยึดกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองขึ้นได้เพิ่นก็เลยมาสร้างเจดีย์นี้ขึ้นแต่สร้างได้แค่ฐานเท่านั้นแหละ
อืม
สร้างได้แค่ฐานฐานนี้เป็นพม่ามอญเป็นคนสร้างเป็นสถาปัตยกรรมพม่ากับมอญและก็ดังเทิงนี้ก็
อ๋อ
พระนเรศหรือว่าผู้ที่ กษัตริย์ไทยนะ องค์ต่อมาก็ได้มาสร้างให้มีความสมบูรณ์ขึ้นด้านหน้านี่แหละ
แบบนี้นี่เอง
ก็เลยมีผสมผสานกันระหว่างพม่ากับไทยเจดีย์องค์นี้นะ วัดภูเขาทอง ยังมีให้เห็นอยู่ พม่าท้ารบ สงครามเมือง สงครามช้างเผือกนำทัพโดย อย่างก็ได้พระเจ้าแปรนะช่วงนั้นที่มาเอาชนะ ที่มา ที่พระศรีสุริโยไทยนะที่ปงพระชนอยู่หันแหละอยู่แถวนี้แหละ สงครามช้างเผือก
สงครามสัตว์
ที่พระมหาจักรพรรดิออกไปรบ แต่พระศรีสุริโยไทยเป็นภรรยา เพิ่นได้แต่งทัพมาสอย
อ๋อ
แต่งทัพมาช่วยพระสวามี
โอ้ท่านเก่งเนาะ
อยู่นี่แหละ อยู่ทุ่งแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
อืม
แล้วทุ่งละแวกไหนล่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในวัดก่อน เอากับหูประวัติขาวๆ
ไปทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็เข้ามาแล้วเนาะอยู่ทางด้านในวัดของวัดภูเขาทอง
นะ วัดภูเขาทองฮะ
วัดภูเขาทอง
ทางขุนซ้ายมือแต่ถ้ายัง้บ่ไป
โอ
สูงปะ
เนาะ สูงเลย
ส
สูง
ูงมาก
เนาะ
วัดภูเขาทองนี้อยู่กรุงเทพก็มี
บอก
แต่นั่นเป็นจำลอง
อ๋อจำลองวัดจริง
คือว่า อยู่นี้มีวัดภูเขาทองอยู่กรุงเทพก็ต้องมี
อืม
เพราะว่ากรุงศรีอยุธยาตะกี้เป็นราชธานีเอก
อืม
แต่นี่คือ เจดีย์ราย
เจดีย์ราย
เจดีย์รายนี้เป็นเจดีย์ย่อมุมไม้12ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมที่ ฐานก่อเป็นซุ้มคูหายื่นออกมาสี่ด้านแต่ก่อนเป็นซุ้มตันสันนิษฐานว่าทำขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น
อืม
นี่แหละ
อืม
เจดีย์อยู่ในนี้ นี่ก็เป็นวัดนะ
เป็นวัด ที่มีเจดีย์ล้อมรอบ
เป็นวัด มีขึ้นมาเบิ่งเท่านี้
อ๋อ อันนี้เป็นของสมัยตะกี้แม่นบ่
ตะกี้เลย
แล้วเขาหักสร้างมาเพื่อมุงไว้เนาะ
อันนี้คือครอบเอาไว้
อ๋อครอบไว้
เพราะว่ามันมีความสำคัญเนี่ย
อืม
มีความสำคัญ ก็เลยต้องครอบเอาไว้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวพาน้องปาดขึ้นมาเบิ้งนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ชิมนะอุโบสถสมัยตะกี้แต่ก่อนของวัด
อืม
นี่แหละ วัดมหาธาวัดอันนี้ก็คือวัด
วัดภูเขาทอง
ภูเขาทองโอ้ยเข้าไปแล้ววัดจนหลงกันเลย
แมนจะลงเนาะ
ไปได้เข้าไปฮะ
มันเป็นยังไม่พอ
ทั้งเทิงนี้เขาเอ็ดเป็นค่านะฮะเพื่อปกป้องบ่ให้ ปูชนียสถานเสียหายนะ
แม่น
ทุกอย่างนี้ก็ต้องคงความสมบูรณ์อยู่ไปอย่างตรงไป
ยังแบบเก่าเลย
มานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่า
โอเค
นี่ดีกว่า ค่อยเบิกนะเป็นพระอุโบสถนะฮะ นี่ยังดั้งเดิม
กัน
แต่ไม้นี่น่าจะใหม่นะไม้นี่น่าจะเอ็ดใหม่
หากระสั่งไว้เพื่อให้คนได้มาเบิ่ง
ไม้นี่สร้างไว้ แล้วก็มีโดมขนาดใหญ่ครอบเอาไว้ สวยงามครับสวยงาม พระพุทธ สุวรรณบรมพระไตรโลก เชษฐ์
อืม
พระพุทธรูปนี้ก็องค์เก่าแก่เลยแหละ
หากระสั่งบ่องค์นะ
เข้ากับโบฮู้กัน
เพราะว่าหากระสั่งแต่ว่าองค์นี้น่าจะเก่า
องค์ลังน่าจะเป็นองค์ใหม่ องค์ใหม่ก็อันนี้น่าจะองค์เก่า
เนาะองค์เก่า
อันนี้องค์เก่า หันหลังชนกัน
เนาะ แม่นแหละ
เขาก็ครอบเอาไว้อยู่รักษาเอาไว้ นี่น่าจะเป็นองค์เก่าฮะ
สาธุ องค์เก่าอีหลีเลย
สถานที่ต่อไปนะฮะการนองปาด อ่านมึงดู
เป็นวิหารแกรบ
วิหารแกรบ
แกรบ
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 เป็นอย่าง
เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
น้อยๆเนาะ
แม่น
เป็นวิหาร เขาว่าอย่าง มีประตูเดียว พระพุทธรูปอยู่ทิศตะวันตกของอาคารอันนี้น่าจะเป็น วิหารนะวิหาร ประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ของสมัยตะกี้ตะกอนนะฮะ
ยังเหลือแต่ส่ำนี้แหละ
บ่ใหญ่เป็นวิหารนี่น้อยฮะ
แม่น
ยังเหลือตั้งแต่สมัยพุทธแหละนะครับ สมัยอยุธยาสมัย อยุธยาตอนต้นพุทธละ วิหารทั้งพุทธก็ถือ ครอบสร้างโดมครอบเอาไว้ เฮากับบ่ฮู้ประวัติความเป็นมาของวิหารทั้งพุทธนะ แต่เฮาฮู้แต่เพียงว่าภูเขาทอง อยู่ตรงนี้ฮะด้านหน้าเฮา องค์สีขาว งามๆนะฐานใหญ่มากอ่ะ เบื้องนี้รูปผัดขึ้นน้อยๆแต่มาเบิ้งด้วยตาเจ้าของนี่ฐานใหญ่มากเลยนะฮะ เนาะฐานใหญ่มากเลย
ใหญ่แฮง กว้างพร้อม
ฐานใหญ่แล้วก็กว้างเฮาบ่ฮู้ว่าขึ้นได้บ่แต่น่าจะขึ้นได้อ่ะ
เป็นชั้นเป็นชั้นไป นี่
ถ้าขึ้นได้เฮาก็ขึ้นไป
นะ
ขึ้นได้เฮาขึ้นนะ สุดยอดเลยครับ
โอ้มีขัวพร้อม
สะพาน
ว้าวแม่น้ำป่าสัก
ป่าสัก
ป้าครั้งแรก ว้าวมีทุ่งนาพร้อมอ่ะ จะเกี่ยวข้าวติ โอ้
รถ
เกี่ยวข้าวพร้อมอ่ะ
รถเกี่ยวเขา
รถเกี่ยวข้าว
รถอันนี้ รถเอฟฟางเขา
อ๋อเขามาเก็บเฟืองซื้อเก็บฟาง
หน้าอยู่นี่หน้าตรงนี้ใหญ่
หน้าทุ่งใหญ่เนาะ เอาทุกคนหลังจากที่เราออกมาจากวัดภูเขาทองเนาะตอนนี้คือเรากำลังไป ตลาดกุ้งทุกคน ตลาดกุ้งไปเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเราก็บ่เคยไปคือกันน่าจะมีกุ้งเยอะแยะเลยไป กะมาแต่ภูเขาทองเนาะวัดภูเขาทองจนมาฮอดตลาดกุ้งกะประมาณ10 ปลายกิโลทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือยังมันฮอนเนาะ ว้าวทุ่งนาเขากว้างแฮง วู้
โอ้ รถยังไหวเลย
โห
นี่ถนนเส้นเข้ากรุงเทพ
ไวเนาะ
ถนนสายเอเชีย
อ๋อ
ขึ้นฮอดเชียงใหม่อยู่ ถนนขึ้นเหนือ ถึงแล้ว
เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็มาถึงแล้วตลาดกุ้งทุกคน ว้าว ก็จะขายตั้งแต่ทางเข้าพุ่นเนาะ พุ่นน่ะ โอ้มีปลาช่อนพร้อมปลาช่อน กุ้งโลละ450 บาทโอ้กุ้งเนาะกุ้งเนาะ อ๋อ
ตลาดกุ้ง
กุ้งก็ เริ่มตั้งแต่300ขึ้นไปเนาะกุ้งก็
หอยแครงโลละ300
อ๋อหอยแครง300หอยหวาน280มีแต่กุ้งทั้งนั้น เขาก็จะเลาะๆเบิ่งก่อนเนาะ โอ้
หมูเบิดดอก
โห ปลา มันแก้วโอ้ โอ้ มีหมึกน้ำ หมึกกระดอง
คนละเก้า
หอยนางรมอันนี้ก็ได้ ห่อหมก โอ้หลายแห้งเนาะ หลายแห้งหลายแห้ง
มาฮอดตลาดที่ขายกุ้ง
เนาะ
แต่ถามว่า มันก็มีแต่กุ้งอ่ะกุ้งปูหอยปูปลาก็มีแต่ถ้าจะกินอาหารทะเล ต้องไปอีมอง
เนาะ
<laughs> พูนเลยติดทะเลเลย
แม่ อันนี้ก็คือนำมาจากทะเลซื้อเนาะ
ยาพร้อมยำ
อือฮะ
ครับ
กุ้งแม่น้ำ2 ตัวต่อโลนะ
2 ตัวโล
2 ตัวโล
แม่น้ำ
โลละ1,500บ้าง
1,500
1,500 1,500ป่ะนะ
พาน้องปาดมาหยางเบิง
ทางนี้ก็คือกันทางนี้กับกุ้งคือกันทุกคน
บรรยากาศ
รอเลาะเบิ่งก่อนเฮากันเลย
เนาะ ของแฝด เอาตลาดกุ้ง เจ้าสิกินอยู่บ่
กินกะกินเรามังกร
กะกิน
เรามังกร <laughs> ยังบ่ confirm ทุกคน ราคามันก็แน่นอยู่ได้ล่ะ
ปึกๆเลย
แม่นราคามันก็สูงอยู่ เขาก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษ <laughs>
กินก็ต้องเข้าไปนั่งในร้าน
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราเลือก
เลือกกันนะจากร้านเดี๋ยวจากร้านหนึ่งเนาะ
มา
เอาแล้วอาหารของเรามาแล้วทุกคนก็คือมีทั้งกุ้งเนาะและก็นี่ต้มยำทะเลรวม
ต้มยำทะเลรวมนะฮะต้มยำรวมต้มยำรวม
แม่ โอ้
กับกุ้งฮะ
มีกุ้งมีหมึกเนาะ
มาอยุธยานี่มาต้องได้มาชิมกุ้งนะฮะแต่มันก็บ่แม่นทะเลดอก
แม่ เนาะ
ไก่ทะเลอยู่ถ้าไปทะเลก็ต้องไประยอง
เนาะ
ชลบุรีพุ้นละ
เอมา
เอามา
ขอชิมนะ
เอาเลยเอาเลยเอาตัวใหญ่ๆเลย
ขอชิมนะนี่ กินปลาหมึกนะ โห ฉ่ำเลย
ยอด
ยังไม่ได้ชิมน้ำเลยถ้าชิมบะเดี๋ยวทุกคน มา โหมีพริกเมียง มา ทุกคน
ยังไง รสชาติ
แซ่บ ต้มยำนี่แซ่บอ่ะ เนาะ
นี่รู้สึกว่ามีมดมากัดปะบวมเลย <laughs> มดมาแต่ใส่วะ
แซ่บเลย
แซ่บเลยเดี๋ยวให้น้องปาด
ยอมรับว่าแซ่บ
กินนะครับกินกุ้งน้ำ
อือฮึ
เดี๋ยวขึ้นกินกุ้งอีกเอาลองชิมกุ้งสักตัวหนึ่งนะจังไหนก็ต้องกินซอยกันนะมื้อนี้ ชิมกันบ่ได้เลย
โอเค
<laughs> น่าจะอิ่มก่อนเลยดีกว่านะฮะ การเดินทางมาที่อยุธยานะครับ
แม่
น้องปาดก็ได้เจออย่างหลายอย่างเลยนะครับ
แล้วมาเห็นสิ่งใหม่
ทั้ง เปิดโลกกว้างนะครับ ทั้งการเดินทางด้วยรถไฟ มาฮอดเสียแล้วก็มาเจอเมืองเก่าของอยุธยานะครับบรรพบุรุษ เฮาได้เสียเลือดเสียเนื้อ ทิมบ้านทิมเมืองไปนะครับ สู้ อยุธยานี่คนสู้กันตายกันเป็นแสน เพราะสงครามนะ อยุธยานี่ก็ประกอบไปด้วยสายน้ำหลายสายเลยนะครับว่าจะเป็นน้ำป่าสักนะครับ แล้วก็น้ำอย่างอีนี่แหละเฮาก็ลืม
ๆหลายน้ำเนาะ
<laughs> เอาเท่าที่หูหลายน้ำ เฮาก็พยายาม เสาะหาประวัติศาสตร์นะครับสืบหาประวัติศาสตร์ที่คร่าวๆนะฮะเพื่อให้น้องปาดได้ฮู้จักกะฮู้จักพ่อคร่าวๆแล้วเนาะ ประวัติศาสตร์อยู่นี่กะ
แม่
อันที่สำคัญก็คือมีกุ้งกินนี่แหละเพิ่นมัก เอา
มา เอาเลยเด้อ
โอ้
ช่ำๆเลยนะ
ช้ำๆเลยช้ำๆเลย
มา
อื้อหือ
อืม
วิดเลยวิดเลยแซ่บเลย
แซ่บอ่ะ น้ำจิ้มล่ะ
เจ้าบ่กินหัวบ่
ถึง
อ๋อกินดิ <laughs> กินหลายบ่ได้หัวมันสิโอน
มา มันมีความมันได้ไหม
<laughs> โอนแต่ก็แซ่บอยู่ล่ะนี่หัวมันน่ะ ถ้ามันหัวน้อยเฮาก็บ่กินดอกถ้าหัวใหญ่ก็กินอยู่
มา เดี๋ยวทุกคน อ้าว อืม
เนี่ยเฮาให้เบิ่งต้มยำฮะ กุ้งฮะ กุ้งมาจังซีเลยครับ
เป็นตัว
โอ้โห
อืม
สุดยอด มีกุ้งมีอะไรอีกอะมีปลาพร้อมปลากะมี่ฮะปลากะมี่
เมื่อมีปลา
โอ้โห เอาปลานี่ขออนุญาต มา ฉันขอกินปลาหน่อยนะ
โอเค
โอ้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 ครับปลา
ว้า
เดี๋ยวขอน้ำเพิ่มหน่อยนะ
ว โอเค
โอ้ราดไปราดไปราดไปขอไอ้นี่หน่อยนะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย
อืม ช่ำๆเลย
จัดชุดใหญ่เลยครับ
น่าจะเป็นยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวบอก
แม่นแม่น น่าจะเป็นยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวกับพริกนะพริกต้องมาพริกต้องมา โอ้แมงวันไม่มาแมงวันไม่มาหนึ่งสองสามอาปากกว้างๆครับหมดกัดปะเฮา
โอ้เมียงวัน <laughs> อย่ามานะแมงวัน อ่า <laughs> อืม มีความหวานของยอดมะพร้าวแล้วมั้ย แม่น ตัดกับความส้มของ
ข้น
ต้มยำ
รสชาติดีมาก
เนาะ ซิมน้ำสุดน้ำ ซดน้ำสิ อืม อืม
มันข้น
อ่ะต้องลองด้วยทุกคน
เจ๋วอ่ะ
มาที่อยุธยาต้องลองนะจ๊ะ
ต้องลองเบิ้งครับต้องลองเบิ้ง
แม่
เขาเนี่ยจัดเต็มเลย นะ
ลุย
อ่ะลุย
ลุยเลยมา
ลุยเลยครับลุย
ลุยเลยลุยเลย
มา
กินเต็มที่นะจ๊ะ กินเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
แม่นเพราะว่าเราสั่งมาแล้ว <laughs> สวัสดียามเย็น
เอา
<laughs> เอายุทธยา <laughs> ท่านี้ว่าเอาวะ
<laughs> เอา
<laughs> เอาวะ
เรารถคืนแล้ว
<laughs> เป็นอย่างคือว่าเอา ตอนนี้ก็คือเขาเอารถมาคืนแล้วนะจ๊ะเอารถมาคืนแล้วจ้า
ติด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  ไซฟนเลนโช
สายฝน ร้านเศร้าสายฝน
พลังหลายหลาย หลายมากเลย
โอ้เนาะ นี่ทั้งเสารถจักรแน่นี่มีรถตุ๊กๆเด้รถตุ๊กๆแล้วก็ มีเรือพร้อมแท็กซี่จักรยานครบชุดเลยทุกคนแล้วก็มีอาหารตามสั่งเนาะนี่ ครบจบในที่เดียวทุกคน
โอเค
ครบจบในร้านนี้เลย
เดี๋ยวเอารถมาส่งแล้วครับ
แม่นเอารถมาส่ง
รถมาส่งแล้วเราก็พาน้องปลาเที่ยวเมื่อยละไปหลายบอนเลยนะครับไปหลายที่แต่ก็ยังบ่ทัวร์ได้นี่
ไปเลยบอกเลยเนาะ เอามาถั่วบ่
ยังไม่ได้ไป
โอ้
วัดใหญ่ชัยมงคลก็ยังเพราะว่าวัดใหญ่ไปแล้ว
ไปแล้ว
วัด พนัญเชิงยังไม่ได้ไป
ยังหลายอยู่คนสถานที่ท่องเที่ยวยังหลายอยู่
เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับโอกาสหน้าแล้วกัน
มาข้างหน้านะข้างไหนก็บอก
เพลียมาก
<laughs> แม่นเมื่อย <laughs> ลอย
พักผ่อนแล้วมื้ออื่นเราก็จะได้เดินทางกลับ
แม่นอย่างหลาย เนาะ
วันนี้ไปกินกุ้งแล้วตัว
กินแล้ว
อิ่มเลยอ่ะ
กินข้าวมาสองจานนะเฮานะโคตรเก่งเลย
ตอนแรกอะโอ้เมนูมาเรื่อยๆอ่ะสั่งมาหลายๆก็โอ้ตายกินบ่เบิดครับ
แม่น เนาะ
ดีสั่งแค่2อย่าง
เนาะ
2อย่างก็อย่างละกิโลโอ้
โอ้ อ่ะมาส่งรถแล้ว
โอเคฮะส่งรถก่อนดีกว่าไป
โอเค
สายฝน
ส่งแล้วเขาก็อย่างเมื่อ
เรนโช
<laughs> สายฝนเล่นโชว์
เรนโช
โหนักท่องเที่ยวเยอะแฮะ มีแต่ฝรั่งต่างชาติเท่านั้นเลย อยู่ที่ร้านสายฝนเล่นโชว์
มัน
เล่นโชว์
เดิมที่ไป
ไปเล่ร่อนเมื่อเล่ร่อนเมื่อวันนี้
ตอนนี้เราก็ไม่มีปีกแล้ว
ไม่ ปินมาได้แล้ว
บินบ่ได้ละเราบ่มีปีกแล้วโอ้หายังเย็นๆกินซะบ่นะ
อย่างเอา มาเฮ้ยร้านปลาแถวนี้ก็ดีนะให้นางบา
โอ้ เมื่อกี้ที่เห็นเขาตบมืออยู่
เนาะเพราะว่าห้องเพลงหมวดก็จะตบมือ
ว่า
โอ้ไป อย่างเมื่อมัน
พาไปเช็คตั๋วก่อนมื้ออื่น
อ๋อไปเช็คตู่อยู่ที่สถานีรถไฟ
ว่ารถไปอุดรนี้รถไปหนองคายนี่มันมีกี่โมง รถไปหนองคายมีกี่โมงอะ
เนาะไปไปเบิ่งกัน
ขามาเขานอนสบาย
ขาเมื่ออาจจะ
ขาเมื่ออาจจะตีลังกาเมื่อ
ยืนนอน <laughs> ยืนนอน
<laughs> อาจจะไปแบบ
ยืนเมื่อ
วณิพกพเนจร
<laughs> อย่าเอาแบบอันปีกไก่เงดังอะ
ไปแบบกรรมกรแล้วกัน
เอา
โอ้รถคันนี้สุดยอด
โอ้โคตรเท่เลยอะ ไม่ได้จะคันเนาะ
รถกบ นะ
สีนี้ก็งามเลย
สีนี้งามสี
สีนี้ไข่
ไข่
สีไข่
สีส้มกับแจ๊ดดี
เจ็ดจาน
มาแต่ง
เนาะ
มี3สูบ
สามสูบ
3สูบปะทางคุณ
ปะ
พนักงานเลิกหรอวะยังบ่เลิกหรอมั้ง
คือเงียบๆละ
เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งก่อนดีกว่า
คือเป็นสีเงียบๆโอเคเอาทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็ออกมาจากทางในสถานีแล้วก็คือไปถามราคาไปถาม ว่าออกชั่วโมงใดเนาะแต่ว่าเฮ้ยอีหยังอะใบขาวๆนี่มันหยัง
อ๋อ ได้แล้ว เขาได้ตั๋วแล้วเขาได้ปี้แล้ว
ไหนว่าจะไปดู
รอบก่อนเขานอนมา รอบนี้ก็จะ VIP ก็รอบก่อนนะครับ
VIP คุณอะว้า
กับ VIP มารอบก่อนเขาจ่ายไป 1,800 1,800ตอนนี้จ่ายไปบ่ฮอด500
ย 1,800 แต่ตอนนี้
<laughs> สองที่หนัง ให้ท่านผู้ชมคิดเบิ่งเอานะฮะว่าเฮาสิหนังชั้น VIP ขนาดไหนเพราะว่ามื้ออื่นนี้มีแค่ชั้น 3เที่ยวชั้น3
เนาะ เนาะ
9โมง9โมงประมาณ10โมงแหละ
ต้องตื่นแต่เช้าเลยตื่นแต่ 8 7 โมง8
9 โมง 10 โมงเขาต้องตื่นแต่เช้า
โมงเลย
มานั่งตู้ VIP แต่ก็บ่มีปัญหาดอก
แม่
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเขาจะได้สัมผัสกับรถไฟไทย ของจริงให้สาวลาวได้สัมผัสกับรถไฟของจริงเลยนะครับถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ใช่รถจ้างรถเมล์รถไฟโรตารี่แล้วมันขี่ไม่ได้ เอาละฮะยังไง มื้อนี้ก็โอ้
ว้า
แม่งกระเบอยักษ์
ว ฮัลโหล
แม่งน้ำมกแม่งน้ำมก
แมงน้ำมวกไง
แม่งน้ำมกใหญ
โอ่้บินแล้วป้าย่างเมื่อบัดนี้ <laughs> ป้าย่าง
น้ำเหงือกเหรอ
ปลาดุกปลาดุกเอ้ยกบกบกบอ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 บ
กบกบปลาดุกจะไหนกบกบกบมาอยุธยาต้องได้เจออย่างนี้
เรามาเจอต้องมาเจออบอบ
อ้ายน่ารักจังเลยฮะโอ้ตายแล้วสีชมพูเหมาะกับฉันมากเลย
สีชมพู เธอนั่งตรงนี้ใช่ไหม
นั่งไม่ได้รถเขา
เอาบอก
ลองนั่งบางทีล่ะ
วิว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 โอ้ย
นั่งไม่ได้มันเป็นรถที่
เจ้าของเขาอยู่ข้างหลัง
มันรถที่กระมุงกระมิงมากแสดงว่าเจ้าของใส่จะน่ารักมากเลยนะเนี่ย
นี่ข้างหลัง
ได้ไปดูหน้าเจ้าของ
อุ้ย อุ้ยโมเมนต์
โอ้ยเจ้าของแบบตอนนั้น
โมเมนต์ละ
เจ้าของคงจะน่ารักเหมือนกับรถเลยนะ
น่ารักนะ อยากได้เนี่ยนะอยากได้จักคันเนี่ยนะ
หน้าตาซื่อบื้อมากเลย โอ้เป็นรถสามล้อที่หน้าตาซื่อบื้อมาก
รถบะ
ไป
ปะ ปะปะ
จากนี่ฮะ
ตามหลัง
เดี๋ยว
เขาจะตามหลังเจ้านี่แหละเอาอย่าง มันไม่ใช่ทางบ้านเรา <laughs> เรากลัว
บอกเลยครับรถแข่งครับอันนี้สนามแข่งนะฮะ
โอ้แง
มันไม่ใช่ถนนนะครับมันคือสนามแข่งฮะ
มแงมแงม น่ากลัวมากเลยปะ
ระวัง
รถถีบรถถีบ มอเตอร์ไซค์รถถีบ
คือสนามแข่งนะครับ
เนาะ เออ
น่าจะเสารถยีเล่นๆก็บดออก
บ
เหมย
<laughs> อย่างดีกว่า
ยังอะไรก็
เออ อย่าง
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็ถีบไปทำกัน
Coffee and Tea
อ๋อ ไป โห ไป โหเซเว่นซีร้านนี้
เซเว่น
โอ้ ตะม่วนเนาะ มีห้องเพลงอีกแต่ว่าร้านนี้ก็คือนักท่องเที่ยวมักแบบนี้ก็ชิลๆดีเนาะ ทางด้านนี้ก็คือ พระเจ้าขายเนี่ยอยู่ในกินเต็มเลยทุกคนอยู่น่ะ เซเว่นอีเลเว่นติง นี่ <laughs> เซเว่นอีเลเว่นโอ้ยผู้บ่าวน้อยเดินหน้าเราด้วย โอ้จะเป็น ของพวกของหวานของข้าว
เจ้า ซื้อมากินกันได้แหละ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวก็มีด้วยเหรอ
เตี๋ยวหมูกรอบโอ้น่ากินอ่ะข้าวหมูแดงหมูแดงหมูกรอบ
กินไหมกินไหมกินไหม
เจ้าซื้อเก็บไว้นี่เขาเป็นห่อก็ได้
<laughs> เดี๋ยว โอเคบอก
ดึกๆก็
พ่อบอกแบบนี้ก็ได้บอก
ซื้อเป็นกล่องก็ได้
อ๋อ
นี่
นี่กับข้าวก็มี
กล่อง เอาอยู่อ่ะ
เดี๋ยว เรามันก็ยังไม่ได้อยากไปเลย
ว้าวอ่ะ
ก็คือแบบ อิ่มแห้งและแน่นแห้งเลยโอ้น้องหมาท้องสดอะ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเขาเข้าเซเว่นดีกว่า เข้าเซเว่นดีกว่าเดี๋ยว จะสิได้อย่างนั้นเนาะ